สวัสดีครับแฟนหมัดมวยทุกท่านนะครับวันนี้กลับมาพบกับชอบหลังชั่งนะครับในรายการศึกมวยดีวิถีไทย ในประจำวันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ นัดส่งท้ายเดือนนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง แปด หมายเลข ยี่สิบเจ็ด เริ่มแข่งขันเที่ยงครึ่งเป็นต้นไปครับจากเวทีมวยกองทัพอากาศทูปะเตมีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูคู่มวยที่จะขึ้นชกในวันนี้กันก่อนครับมาดูกันที่คู่ที่หนึ่งของรายการครับชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์ เป็นการพบกันระหว่างไดนาไมต์ลูกเขาขวาง จะพบกับนิวแสนชัยทูลหนองกี่ ต่อด้วยคู่ที่สองครับชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์เป็นทางฝั่งกล้าพยัคฆ์ที่เด็ดเก้าสิบเก้าจะพบกับทาฮาสิงห์บุรีไฟท์คลับ และคู่เอกนำรายการครับชกกันที่เวทพิกัดน้ำหนักแตกต่างนะครับเป็นการพบกันระหว่างเหนือธรณีพุทธประชาชื่นชกที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปอนด์ ต่อหนักสองปอนด์ครับให้เพชรทองเก้าพัชรยิมที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์ ส่วนคู่ปิดท้ายรายการครับชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์เป็นทางฝั่งพญายุทธปอหาดใหญ่พักเครื่องจะพบกับวันพิชิตพุทธประชาชื่นนะครับ ก่อนไปดูน้ำหนักเนื้อตัวมวยหลังชั่งครับในรายการศึกมวยดีวิถีไทยฝากแฟนแมตมวยทุกท่านนะครับกดไลค์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ พร้อมแล้วไปดูน้ำหนักเนื้อตัวมวยหลังชั่งพร้อมๆกันเลยครับ มาดูกันที่คู่ที่หนึ่งของรายการครับเปิดหัวคู่แรกชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์นะครับ ทางซ้ายมือเกงสีแดงครับนี่คือไดนาไมต์ลูกเขาขวางหรือมอพวนนานะครับ นักชกวัยสิบเจ็ดปีครับมวยจากอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีนะครับผลงานฟอร์มหลังของไดนาไมต์มีแพ้คะแนนให้กับใจเพชรพัชรยิมที่อ้อมน้อย จากนั้นมาชนะคะแนนเจ้าเก้าแสนสิทธิ์ชอที่ดอนเมืองและก็หลังสุดนี้ไปชนะที่สามครับเพชรพญาแลพัชรยิมที่อ้อมน้อยเมื่อเดือนกรกฎาคมหกแปดที่ผ่านมา ส่วนคู่ชกทางขวามือเกงน้ำเงินครับรายนี้คือนิวแสนชัยทุนหนองกี่หรือวีรยุทธฟาร์มนะครับ นักชกรุ่นพี่วัยยี่สิบสามปีมวยจากจังหวัดสุรินทร์ผลงานฟอร์มหลังของนิวแสนชัยครับรายนี้มีชนะคะแนนเจ้าเปรมอนันต์พอรักบุญนะครับที่ราชดำเนินจากนั้นมาชนะที่สองเปรมอนันต์พอรักบุญที่รังสิตย้ำชัยอีกครั้งหลังสุดนี้สะดุดครับแพ้น้องที่สองให้กับกุหลาบขาวสอบบุญยรักษ์ที่ราชดำเนินเมื่อเดือนมิถุนายนหกแปดที่ผ่านมานะครับผลงานฟอร์มหลังของนิวแสนชัยก็จะชกเคลื่อนไหวอยู่ในศึกในสายของเพชรยินดีนะครับคู่นี้เวทพิกัดหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์นะครับน้ำหนักที่ชั่งได้เมื่อวานนะครับรายการนัดนี้จะชั่งวันชกวันนะครับไดนาไมต์นี่มา หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดหนึ่ง นะครับเกินไปปอนด์จุดหนึ่งนะครับเห็นว่าลดไม่ลงเลยนะครับในส่วนของรูปร่างช่วงชกไดนาไมต์นี่สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกเซนติเมตรปล่อยปล่อยห้าสิบเจ็ดกิโลกรัมเก็บตัวฟิตซ้อมไปที่มอพวนนานะครับส่วนคู่ชกเจ้านิวแสนชัยครับขึ้นชั่งได้เท่าพิกัดรูปร่างช่วงชกสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรปล่อยปล่อยห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ดกิโลกรัมเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสอบมงคลการช่างที่ปทุมธานีนะครับดูจากรูปร่างโครงสร้างช่วงชกไดนาไมต์จะดูได้รอยกว่าส่วนนิวแสนชัยได้ทางกว้างทางหนา เนื้อตัวดูเป๊ะทั้งคู่น้ำหนักปล่อยๆดูแล้วพอๆกันคู่นี้สดกับเก๋าหนุ่มหน้าหนุ่มสดอยู่ทางฝั่งเจ้าไดนาไมต์เป็นมวยรูปร่างดีดักเสียบดักแทงเข่าแหลมแทงลึกคือได้หนุ่มได้สดนะครับทรงมวยแกจะดูอ่อนแอนนะครับเจ้าไดนาไมต์โดนหนักโดนแรงแล้วมีโครงเครงมีวูบวาบนะครับลูกดุดันนี่จะจะดูเป็นรองนะครับส่วนคู่ชกเจ้านิวแสนชัยรุ่นพี่รายนี้เป็นมวยอาวุธแรงเตะขาเจาะยางต่อยหมัดศอกงัดศอกฟันอันตรายครับบูสู้ได้กระดูกมวยรุ่นพี่แต่ว่าร่างกายความสดแล้วก็ช่วงชกดูเป็นรองนะครับคู่ประเดิมของรายการครับสดจะบทเก๋าหรือว่าเก๋าจะเอาอยู่เมื่อเปรียบเทียบไปแล้วครับผมออกชอบทางฝั่งทางด้านเจ้านิวแสนชัยนะครับเล็กกว่าสั้นกว่าแต่ว่ารายนี้เป็นประเภทเดินเตะเดินต่อยตุ๊บตับไปเรื่อยเข่าในของนิวแสนชัยแกมีจับมีขวางนะครับและที่สำคัญครับอาวุธรับระยะประชิดแกมีศอกสลับด้วยงัดฟันอันตรายมากๆโดนต่อโดนทีทีดอกต่อดอกดูว่าจะหนักแรงกว่านะครับคู่หนึ่งของรายการครับออกชำลังฝั่งเจ้านิวแสนชัยทูนหนองกี่ดูว่าชนะเจ้าไดนาไมต์ลูกเขาขวางนะครับ มาต่อที่คู่ต่อมาครับเป็นคู่ที่สองและเป็นคู่รองของรายการนะครับโชว์กันที่เวทพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ครับ ทางซ้ายมือเกงสีแดงนะครับรายนี้คือกล้าพยัคฆ์ทีเด็ดเก้าสิบเก้านักชกวัยยี่สิบเอ็ดปีนะครับมวยจากแขวงเซกองสปปลาวนะครับผลงานฟอร์มหลังของกล้าพยัคฆ์ครับมีชนะคะแนนเจ้าสิงห์ฮอนด้านกยินรัตกบบังนะครับที่ดอนเมือง จากนั้นไปแพ้น็อกที่สี่ให้กับเพชรเอกสิงห์คลองหลวงที่อ้อมน้อยหลังสุดนี้ไม่มีการตัดสินนะครับคู่ชกเจ้าเปลวสีเงินยออนามันนะครับโดนเชิญลงยกที่ห้านะครับเมื่อกรกฎาคมหกแปดที่ผ่านมาที่ตะวันนาบางกะปินะครับส่วนคู่ชกทางขวามือเกณฑ์น้ำเงินครับรายนี้คือทาฮาสิงห์บุรีไฟท์คลับหรือเจ้าทาฮาอัสกาลีนักชกวัยสิบเก้าปีจากประเทศอิหร่านนะครับผลงานฟอร์มหลังของทาฮามีแพ้คะแนนให้กับเจ้าเพชรตัดไฮหมดพงหนึ่งเก้าหนึ่งในรายการ อาร์ ดับเบิลยู เอส นะครับและก็หลังจากนั้นมาแพ้คะแนนให้กับเจ้าอาดัมแก้วผลึกที่รายการ อาร์ ดับเบิลยู เอส นะครับและก็หลังจากนั้นครับล่าสุดนี้มาชนะน็อกที่หนึ่งครับซีอุยเซียหนุ่มกัลยาที่ดอนเมืองแห่งนี้ครับเมื่อมิถุนายนหกแปดที่ผ่านมานะครับผลงานฟอร์มหลังของทาฮาก็มีชกเคลื่อนไหวอยู่ในรูปแบบสามยกบ้างห้ายกบ้างสลับกันไปนะครับคู่นี้เวทพิกัดหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์นะครับน้ำหนักของทั้งคู่ที่ขึ้นชั่งในเมื่อวานนะครับกล้าพยัคฆ์นี่มาชั่งเนี่ยขาดประมาณสักหนึ่งปอนด์นะครับรูปร่างช่วงชกสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรปล่อยปล่อยห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ดกิโลกรัมเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ทีเด็ดเก้าสิบเก้าขณะที่คู่ชกทาฮาเนี่ยมาขึ้นชั่งได้หนึ่งร้อยสิบแปดจุดหนึ่งนะครับก็ลด ศูนย์จุดหนึ่ง ครับรูปร่างช่วงชกสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรปล่อยปล่อย ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด กิโลกรัม เก็บตัวฟิตซ้อมที่สิงห์บุรีไฟท์คลับนะครับคู่นี้ถ้าดูจากรูปร่างโครงสร้างช่วงชกเนี่ยดูว่าทาฮาจะดูเหลื่อมๆนะครับจะดูได้รอยกว่าได้เปรียบช่วงขณะที่กล้าพยัคฆ์จะดูสั้นกว่าเนื้อตัวดูแน่นนะครับดูเป๊ะทั้งคู่น้ำหนักไปปล่อยดูทาฮาจะใหญ่กว่ากล้าพยัคฆ์อยู่ประมาณสัก หนึ่งถึงสอง กิโลกรัมคู่นี้ขึ้นป้ายรายการเมื่อตอนแรกเนี่ยจะเป็นทางฝั่งทางด้านเจ้ากล้าพยัคฆ์ที่เหลือเก้าสิบเก้าจะพบกับยอดวิชาสอทอเชษบ้านเข้าแต่ว่ายอดวิชานี่ถอนออกไปไฟนี้เป็นทางฝั่งเข้าทาฮามาเข้าเวรแทนนะครับคู่นี้เชิงชกสไตล์ของทั้งคู่กล้าพยัคฆ์ก็เป็นมวยบู๊ไฟเตอร์เตะนำปล้ำตีเขาในแข็งแกร่งอาวุธแรงครับรายนี้นอกในสู้ทุกลูกได้เปรียบความพร้อมการเตรียมตัวนะครับเป็นตัวยืนในรายการส่วนคู่ชกเจ้าทาฮารายนี้ก็เป็นมวยขวาทักษะดีนะครับดักเตะดักถีบดูคล่องแคล่วคือทรงฝีมือเลยครับรายนี้คือเก็บกันบังโต้แล้วก็จังหวะเข้าเบรกเข้าทำออกเป็นชุดนะครับแต่ว่าไฟนี้ความพร้อมการเตรียมตัวดูเป็นรองก็ต้องดูว่าจะพิ้วได้มากน้อยขนาดไหนถ้าพิ้วได้ตลอดทั้งห้ายกก็มองว่าได้ลุ้นแต่ถ้าโดนอัดโดนเบียดโดนเสียดสีแล้วเหี่ยวแผ่วนิดเดียวเมื่อไหร่ก็เสร็จทันทีเหมือนกันนะครับคู่ที่สองของรายการครับเมื่อเปรียบเทียบกันไปแล้วผมชอบทางฝั่งมวยตุยในรายการนะครับอย่างเจ้ากล้าพยัคฆ์นะครับความพร้อมการเตรียมตัวดูได้เปรียบนะครับเล็กกว่าสั้นกว่าก็จริงครับแต่ว่ารายนี้ประเภทนอกได้ในเหนียวแน่นต้นๆกล้าพยัคฆ์ก็มีลูกหนักลูกแรงเหมือนกันครับมีลูกเตะขาเจาะยางต่อยหมัดต่อยหน้าต่อยท้องล้มลำตัวเข่าในนี่ดูว่าจะได้เปรียบเลยครับเพราะว่ารายนี้แกเข่าแข็งแกร่งมีจับมีล็อกมีขวางเบียดไปเบียดมาเอดีคาทียืดเยื้อระยะยาวไปปลายน่าจะดูดีกว่าคู่ชกครับคู่ที่สองของรายการออกชำลังฝั่งกล้าพยัคฆ์ที่เหลือเก้าสิบเก้ามองด้วยชนะเจ้าท่าห้าสิงห์บุรีไฟท์คลับนะครับ และมาถึงคู่เอกนำรายการครับคู่นี้ชกกันที่เวทพิกัดน้ำหนักแตกต่างนะครับต่อกันสองปอนด์เลยนะครับและเป็นคู่มวยแก้มือล้างตากันอีกครั้งทางซ้ายมือเกงสีแดงครับนี่คือเจ้าเหนือธรณีพุทธประชาชื่นหรือชอห้าพยัคฆ์นะครับนักชกดาวรุ่งวัยสิบหกปีมวยจากอำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ผลงานฟอร์มหลังของเหนือธรณีครับมีชนะคะแนนเจ้าวันพิชิตสมคิดดียิ่งที่ดอนเมือง จากนั้นก็มาชนะคะแนนเจ้าขุนหารดับชิดบางรักที่ดอนเมืองหลังสุดชนะคะแนนเจ้าซูเปอร์บอลสิทธิ์หนุ่มน้อยที่ดอนเมืองครับเมื่อเดือนกรกฎาคมหกแปดที่ผ่านมาผลงานสามไฟหลังที่สามไฟแห่งนี้ฟอร์มสดมากไม่แพ้ใครชนะมารวดส่วนผู้ชกทางขวามือรายนี้คือเพชรทองเก้าพัชระยิมหรือบ้านไร่มณฑานะครับได้สองปอนด์ครับไฟนี้นักชกวัยสิบเจ็ดปีครับมวยจากจังหวัดราชบุรีผลงานฟอร์มหลังของเพชรทองเก้ามีแพ้คะแนนให้กับเพชรแสนชัยจิตเมืองนนท์ครับที่อ้อมน้อยจากนั้นไปแพ้คะแนนให้กับเหนือพยัคฆ์ก๊วยบางคอแหลมที่รังสิตและก็หลังสุดนี้ไปชนะน้องที่สี่ครับเพชรดำสกสุไหงยิมครับในศึกวันทรงชัยสัญจรครับที่จังหวัดสมุทรสาครเมื่อมิถุนายนหกแปดที่ผ่านมานะครับคู่เอกนำรายการครับคู่นี้ชกกันที่เวทพิกัดน้ำหนักแตกต่างนะครับต่อกันสองปอนด์น้ำหนักของทั้งคู่ที่ขึ้นชั่งในเมื่อวานนะครับเหนือธรณีนี่ชกหนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะครับขึ้นชั่งได้หนึ่งร้อย อยสิบสอง ก็ลดไปหนึ่งปอนด์ครับรูปร่างช่วงชกสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรปล่อยปล่อยห้าสิบสี่กิโลกรัมเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยศิษย์กำนันเหน่งที่จังหวัดชัยนาทส่วนคู่ชกเจ้าเพชรทองเก้าได้สองปอนด์ชกหนึ่งร้อยสิบสามมาขึ้นชั่งได้เท่าพิกัดรูปร่างช่วงชกสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรปล่อยปล่อย ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด กิโลกรัมเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยพัชระยิมที่จังหวัดราชบุรีนะครับดูจากรูปร่างโครงสร้างช่วงชกนี้ไม่ห่างครับใกล้เคียงคู่คี่กันเนื้อตัวรูปร่างหน้าตานี่ก็ดูแล้วแหมคล้ายๆกันเหมือนกันนะครับในส่วนของมวลกล้ามเนื้อนี่ดูดีทั้งคู่แต่น้ำหนักปล่อยๆนี่ต่างกันครับเพชรทองเกล้าน้ำหนักปล่อยๆจะใหญ่กว่าเหนือธรณีอยู่ สามถึงสี่ กิโลกรัมเลยนะครับคู่นี้เชิงชกสไตล์ของทั้งคู่นะครับเหนือธรณีก็เป็นมวยประเภทเข่าในเหนียวแน่นเตะนำปั้มตีวงในนี่แข็งแกร่งแข็งแรงนะครับแล้วก็จะได้ในเรื่องของความสดด้วยเพราะว่าช่วงหลังนี่เก้าไฟต์สิบไฟต์นี่ไม่แพ้ใครครับไร้พ่ายชนะมาตลอดเลยนะครับอยู่ในช่วงที่กำลัง top form นะครับ ส่วนคู่ชกเจ้าเพชรทองเกล้าครับรายนี้ได้สองปอนด์นะครับเป็นมวยประเภทเชิงดีนะครับสองแข้งสองกาดขวาได้ซ้ายดีครับดักเตะดักถีบอาวุธดูครบเครื่องเรียมตัวดูดีครับเพชรทองเก้าอาวุธรับหมัดศอกลูกเตะก้านคอนี่เปลี่ยนเกมได้ตลอด ก็ไฟต์นี้ได้ต้องสองปอนด์นะครับได้เปรียบน้ำหนักคือจังหวะวงนอกเพชรทองเก้านี่ดูดีแน่แต่พอประกบวงในนี่ต้องแก้เข่าให้ได้เพราะว่าลูกเบียดลูกเสียดสีแล้วก็เข่าในนี่ดูดูเป็นรองนะครับคู่เอกนำรายการครับคู่นี้ย้อนกลับไปเมื่อธันวาคมปีหกเจ็ดก็แพ้ชนะกันมาที่สนามมวยแห่งนี้ไฟนั้นก็เป็นทางฝั่งเจ้าเหนือธรณีนะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปไฟนี้กลับมาแก้มือล้างตากันอีกครั้งที่เวทพิกัดน้ำหนักแตกต่างนะครับเมื่อเปรียบเทียมแล้วครับคู่นี้ผมออกชอบหลังฝั่งทางด้านเจ้าเหนือธรณีนะครับมวยที่เคยชนะมาเมื่อครั้งก่อนรายนี้ดีกรีแชมป์มวยดีวิถีไทยเลยนะครับอยู่ในช่วงที่กำลังมั่นใจครับคิดได้ทำได้เข่าในของเหนือธรณีแกเป็นประเภทตาช้างอะครับจับล็อกรัดเหนียวเลื้อยรัดฟัดไปเรื่อยเพลงเข่าของเหนือธรณีตีได้ทุกท่วงท่านะครับมีทั้งเด้งมีทั้งยัดนะครับเบียดไปเบียดมาเองที่คาทียืดเยื้อไปแล้วมากยกน่าจะดูดีกว่าคู่ชกนะครับคู่เอกนำรายการครับออกชำลังฝั่งเหนือธรณีพุทธประชาชื่นมองว่าชนะเจ้าเพชรทองเก้าพัชระยิมนะครับ มาถึงคู่ปิดท้ายรายการครับคู่นี้ชกกันที่เวทพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์นะครับทางซ้ายมือเกงสีแดงครับนี่คือเจ้าพญายุทธปอหันใจพักเครื่องนักชกวัยสิบหกปี มวยจากอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับผลงานสองไฟหลังของพญายุทธที่สนามมวยแห่งนี้โชว์ไว้ดีนะครับเริ่มจากชนะที่สองเก่งสยามสสุวพัฒน์นะครับตั้งแต่มกราคมหกแปดแล้วก็หลังจากนั้นมาชนะที่สองอัศวินนะครับเกียรติเขาแดงเมื่อเดือน กุมภาพันธ์หกแปดที่ผ่านมานะครับช่วงต้นปีสองผลงานหลังที่สนามมวยแห่งนี้ชนะน็อกมาทั้งสองไฟต์ส่วนผู้ชกทางขวามือเกมน้ำเงินรายนี้คือวันพิชิตพุทธประชาชื่นหรือเจ้าวันมีชัยปอพรพูนยิมนะครับนักชกรุ่นพี่วัยสิบเก้าปีจากอุบลราชธานีนะครับผลงานฟอร์มหลังของเจ้าวันพิชิตนะครับรายนี้มีชนะที่หนึ่งนะครับเมืองฟ้าเล็กสอนนินไทยที่ราชดำเนินนะครับแล้วก็หลังจากนั้นครับมาแพ้น็อกที่สามให้กับพี่ชัยลูกบ้านใหม่นะครับที่ราชดำเนินเมื่อเดือนเอ่อ ธันวาคมหกหกนะครับแล้วก็หยุดหายเรื้อสังเวียนไปพักใหญ่ๆนะครับหาย จากสังเวียนมวยเมืองกรุงไปก็เป็นปีได้คู่ปิดท้ายรายการครับคู่นี้เวทพิกัดหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์นะครับน้ำหนักของทั้งคู่ที่ขึ้นชั่งได้เมื่อวานพญายุทธมาเท่าพิกัดนะครับรูปร่างโครงสร้างช่วงชกสูงหนึ่งร้อยหกสิบหกเซนติเมตรนะครับ ส่วนคู่ชกเจ้าวันพิชิตมาขึ้นชั่งได้หนึ่งร้อยสิบห้าจุดสามลด ศูนย์จุดสาม นะครับรูปร่างช่วงชกนี่สูงหนึ่งร้อยหกสิบสามเซนติเมตรดูจากรูปร่างเนื้อตัวแล้วดูว่าพญายุทธจะเหลื่อมๆนะครับดูจะได้รอยกว่าได้เปรียบช่วงนะครับคู่นี้ประเภทสดกับเก่านะครับหนุ่มนั่นหนุ่มสดก็อยู่ทางฝั่งเจ้าพญายุทธรุ่นน้องครับเป็นมวยไฟเตอร์เดินเปิดเกมชนนะครับเตะนำต่อยตามบุกบูสู้ดีครับรายนี้ได้หนุ่มได้สดนะครับแล้วก็ครบเครื่องความต่อเนื่องที่เมืองกรุงก็ดูว่าจะมีมากกว่าด้วยนะครับส่วนคู่ชกเจ้าวันพิชิตรุ่นพี่รายนี้ก็เป็นมวยเก่าเกมเตะขวาต่อยขวาดักเตะดักต่อยอาวุธแรงนะครับรายนี้การแรกการชนครับต้นๆนี้ดูว่าพอได้แต่พอเบียดเสียดสีไปแล้วมียุบมีย่นนะครับหายจากเมืองกรุงไปนานด้วยไม่รู้ว่าระบบหายใจแล้วก็การยืนระยะอยู่ในระดับไหนนะครับร่างกายความสดนี้ดูว่าจะเป็นรองนะครับคู่ปิดท้ายรายการครับคู่นี้สดกับเก๋าเมื่อเปรียบเทียบไปแล้วผมมองชอบดังฝั่งทางด้านเจ้าพญายุทธนะครับรุ่นน้องครับรายนี้หนุ่มนั่นหนุ่มสดนะครับเดินเตะเดินต่อยจิ้มหน้าจิ้มท้องเจาะร่างสลับบนจังหวะเข้าเบรกเข้าทำพญายุทธแกออกเป็นชุดเลยนะครับมองว่าโดนต่อโดนทีต่อทีเนี่ยลุ้นในทั้งเกมสั้นแล้วก็เกมยาวครับคู่ปิดท้ายรายการครับออกชอบหลังฝั่งเจ้าพญายุทธปอหัดใหญ่พระเครื่องมองว่าชนะเจ้าวันพิชิตพุทธประชาชื่นนะครับ เดี๋ยวเรามาชวนครับมวยรักมวยชอบครับในชอบหลังชั่งศึกมวยดีวิถีไทยกันอีกสักครั้งคู่เปิดหัวของรายการนะครับออกชอบหลังฝั่งนิวแสนชัยทูหนองกี่ครับเล็กกว่าสั้นกว่าแต่ว่ารายนี้บุกบูสู้ดีแล้วก็หนักแรงนะครับหมัดศอกอันตรายมากๆอาวุธรับของอันตรายเยอะครับมองว่าชนะเจ้าไดนาไมต์ลูกเขาขวางส่วนคู่รองของรายการเนี่ยออกชอบเป็นมวยดาวชาบูนะครับไปที่เจ้าก้าพยัคฆ์ที่เหลือเก้าสิบเก้านะครับเล็กกว่าสั้นกว่าแต่ว่าเป็นมวยตัวยืนในรายการนะครับความพร้อมกันเต็มตัวดูได้เปรียบจังหวะวงนอกก็หนักแรงส่วนวงในเข่าในนี่ดูได้เปรียบครับรายนี้จับล็อกเหนียวมองว่าชนะเจ้าทาหาสิงห์บุรีไฟท์คลับและคู่เอกนำรายการออกชอบเป็นมวยดาวหมูกระทะไปที่เจ้าเหนือธรณีพุทธประชาชื่นนะครับก็ต่อน้ำหนักให้คู่ชกสองปอนด์นะครับแต่ว่ารายนี้ผลงานฟอร์มหลังนี่สดจีเลยครับแปด เก้า สิบไฟหลังนี่ไม่แพ้ใครครับชนะมาตลอดนะครับรายนี้ประเภทนอกได้ในแข็งแกร่งน้ำอึดน้ำทนธาตุมวยดีครับมองว่าชนะเจ้าเพชรทองเก้าพัชระยิมนะครับแล้วก็คู่ปิดท้ายรายการครับออกชำลังฝั่งเจ้าพญายุทธปอหันใหญ่พระเครื่องเดินเตะเดินต่อยตุ๊บตับไปเรื่อยบุกบูสู้ดีอาวุธแรงครับได้หนุ่มได้สดได้ร่างกายมองว่าชนะเจ้าวันพิชิตพุทธประชาชื่นนะครับก็จบไปแล้วนะครับกับชอบหลังชั่งครับในรายการศึกมวยดีวิถีไทยประจำวันนี้แฟนมวยชอบใครชอบนักมวยคนไหนแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับก่อนจากกันไปเช่นเคยครับฝากแฟนมวยทุกท่านครับกดไลค์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสุดท้ายนี้ขอให้แฟนมวยทุกท่านร่ำรวยเงินทองมีความสุขตลอดปีแล้วก็ตลอดไปสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาและสวัสดีครับ